เปิดของแม่งจะตายแม่งก็ขี่ไม้กวาดหนี
ไอ้เหี้ยเอเปกตายมั้งน่ะไอ้สัตว์ตายไหม
ตายหมดเลยมันมาตั้งสามตัวมันเก็บของหมดเลยว่ะ
มันเก็บของพวกพี่เหรอ
เออแต่ไม่มีอะไรมีแต่ของฟาร์ม
<laughs> ไอ้เหี้ย
บ้านมันบอกว่าวะ
บ้านมัน
มาต้องสามตัวให้เอ็มยังไม่ตายเหรอ
อืม เห็นว่าสายมันเกรียนปะ
เว้ยมันแรงเวทสิบหกแล้วอ่ะมี มี damage โคตรเยอะอ่ะ
โอ้ย ทางขวาแล้วมันมาแล้วหลังผม
ข้างหลัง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  สู้ยากว่ะ
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่มันแทงกูแล้วอ้าย
มันใช้แทงเอานี่หว่า
เออ
เนี่ยมันใช้แทงเอา
กลับบ้านแล้วผมกลับบ้านแล้วไม่ไหว
เออกลับเลยกลับเลยไม่ไหวมันโหด
เชิญ
ทา
เวลมัน
ก็ตี
เลย
เยอะด้วย
แสงวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอทีอย่ากูเอาให้มึงเกิดบ้าน ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ขอเวลากัน สักครู่เขากำลังบวกกันอยู่